การกินแคลติดลบเนี่ยหลายคนคิดว่าจะต้องแบบกินแบบน้อยๆเลย หรือว่าต้องไปออกกำลังกายหนักๆ เพื่อให้เกิดแคลติดลบ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าเราดูเรื่องของการออกกำลังกายคือส่วนที่มันน้อยมากๆเลย ส่วนที่เยอะที่สุดคือส่วนไหนคะก็คือส่วนที่เป็นอีก 23 ชั่วโมงที่เราไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ นั่นก็คือการเดินการทำกิจกรรมต่างๆ ต่อวันนะคะ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากๆเลยแล้วหลายคนเนี่ยก็คือมองข้ามไปเน้นแต่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ หรือแม้แต่การกินก็ตามค่ะ การกินเลือกโปรตีนนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าการกินไขมัน 3-10 เท่าเลย เราจะเห็นผลได้จากการลดหุ่นนะโอเค เรากินแคลติดลบอะใช่ แต่มันมีส่วนอื่นๆ อีกที่เราจะต้องให้ความสำคัญ การกินน้อยๆ เดี๋ยวมันก็โยโย่เพราะเรากลับมากินแบบปกติ เราไม่จำเป็นเลยนะ ต้องแบบแคลเป๊ะๆทุกอย่างมันก็ต้องติดลบเพื่อให้เราลดไขมันได้ ฉะนั้นใครนะคะที่อยากได้เมนูค่ะ การกินที่เหมาะกับตัวคุณเองตามค่า BMR ของคุณนะคะ คอมเมนต์ว่าขอตารางเดี๋ยวดาวเอาสูตรให้แล้วก็วางแผนให้ 30 วันเลยค่ะ